วันนี้อีกวัน แรกที่ ได้มานอนเป็นเพื่อนพ่อ ในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองสิงหา สิงหาสองห้าหกสี่ พ่อก็นอนสบาย แต่วันนี้จะมานอนเป็นเพื่อนพ่อ กับลุงใจลุงใจนอนแล้ว พ่อผมก็นอน ผมก็จะนอนเป็นเพื่อนพ่อ เดี๋ยวดูกล้องหลัง เดี๋ยวดูกล้องหลังนะ ทำไงอ่ะจะได้ดูกล้องหลังเนี่ย ไหนทำไงอ่ะ ตายแล้ว กล้องหลังมันไม่กลับเลย ทำไงอ่ะ โอ้ตายแล้ว หลังไม่ได้ก็ดูหน้านี่แหละ ไม่มีใครเลยสองคนนี้นุ่นหลับแล้ว วาระสุดท้ายก็ได้อยู่เป็นเพื่อนพ่อ ดู ไม่มีใครเลย นู่นพ่ออยู่นู่น นอนอยู่นู่นเย็นสบายเลย เมื่อ ตอนนี้เวลา หกทุ่มยี่สิบ ทุ่มยี่สิบนาที เฮ้ยคิดถึงพ่อใจจะหาย แต่จะนั่งมองพ่อนอน หลับสบายแล้วพ่อเด้อไปบ่ต้องห่วงลูก ลูกหาคนกับที่ดูแลกันเองหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ อะไรบ่ดีผ่านมาผ่านไปก็ผ่านไปผ่านมาให้ผ่านมาผ่านไป ที่ผมบอกว่าดีอาที่เคยทะเลาะกันในวัยรุ่นนะ อโหสิลูกในเด้อพ่อเลย แต่ก็ฮักพ่อนะ เห็นบ่ คิดถึงพ่อ ต่อไปที่บ่มีพ่อแม่ละพ่อไปอยู่กับแม่ละ ห่างกันแค่หนึ่งปีกับ เก้าเดือน หนึ่งปีกับเก้าเดือน พ่อตามแม่ไป ไปพากันไปเด้อยายตายาย โอ้ยบ้านจอกห้องหอลูกเต้าที่บ่งบ่ เดี๋ยวสินอน อยู่นี่ละ สามวัน เป็นเพื่อนพ่อ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้นอนกับพ่อ เออ โอ้ร้อน ร้อนจังนี่ อ่ะโอ้ นั่น เออ โอ้ย เงียบเหงา เปิดเพลงไฟจ้าเลย เอาสำนีก่อนเลยเดี๋ยวจะนอนเป็นหมู่พ่อก่อนเดี๋ยวจะจุดธูปธูปสิบวันละ